สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้อยากจะมีธุรกิจนะคะเป็นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเช่าอสังหานะคะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยการที่คุณจะเอาเงินไปเก็บในธนาคารหรือคุณจะไปลงทุนหุ้นหรือคุณจะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เสถียรนะคะคุณก็อาจจะกังวลนะคะแต่วันนี้ถ้าเกิดสมมติคุณไปลงทุนในที่ดินหรืออสังหาซึ่งมันขึ้นงอกเงยขึ้นทุกวันแล้วระหว่างนั้นคุณก็สามารถทำรายได้ได้ด้วยนะคะ ในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าการซื้อที่ดินแล้วสร้างบ้านก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถจะ สร้างรายได้ได้และคุณก็มีทรัพย์สินด้วยถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำค่ะอย่างของบ้านระเบียงขาวเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของที่ดินที่คุณสามารถจะไปเลือกที่ดินแล้วก็ไปให้เราสร้างบ้านได้แล้วถ้าใครไม่ได้จะไปอยู่เองอยากจะทำธุรกิจเป็นบ้านเช่าเรามีทีมค่ะเรามีทีมที่จะบริหารบ้านเช่าให้กับคุณด้วยไม่ว่าจะเลือกที่ให้เราสร้างบ้านแล้วก็ให้เราบริหารบ้านเช่าให้กับคุณด้วยบางทีคุณไปซื้อบ้านแล้วให้คนอื่นบริหารให้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้จุดว่าคุณอยากได้แบบไหน หรือว่ากลุ่มของคุณเป็นใครแน่ๆแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณให้เราบริหารแล้วในที่ดินของเรากลุ่มของเราแน่นอนค่ะเราเป็นกลุ่มชาวต่างชาตินะคะแล้วกลุ่มชาวต่างชาติเนี่ยเรามีวิธีในการเจาะในวิธีในการหานะคะหรือว่าใคร ที่มีที่ดินอยู่แล้วนะคะแล้วอยากจะให้เราเนี่ยไปสร้างบ้านนะเราก็สามารถทำได้อีกเหมือนกันนะคะสมมติว่าที่ดินคุณอยู่แถวหัวหินแล้วคุณอยากให้เราไปสร้างแล้วให้เราบริหารให้เราก็จะดึง บ้านของคุณเข้ากลุ่มบ้านระเบียงขาว นะคะดึงของคุณเข้ากลุ่มบ้านระเบียงขาวคุณฟังดีนะคะดึงบ้านของคุณเข้ากลุ่มบ้านระเบียงขาวเพราะฉะนั้น ซอสที่เกิดจากบ้านระเบียงขาวซอสที่เกิดจาก ลูกค้าที่จะเข้ามาดูบ้านระเบียงขาวก็จะเห็นบ้านของคุณด้วยเพราะเราเชื่อว่าเว็บของเราเนี่ยมีชาวต่างชาติเข้ามาดูเยอะแล้วเราก็ทำการตลาดมาในระยะหนึ่งแล้วที่ทุกคนก็รู้จักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสามารถ ทำตรงนั้นได้นะคะสร้างบ้านบนที่ดินของคุณแล้วเราก็จะดึงของคุณเข้ากลุ่มเราและเราก็จะบริหารบ้านเช่าให้อันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณสร้างธุรกิจได้แบบที่ไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะเพราะว่ามีคนดูให้คุณตั้งแต่ก่อสร้างยันบริหารการขายเลยนะคะถ้าใครสนใจทักมาได้นะคะที่ LINE ระเบียงขาวนะคะหรือเข้าไปดูผลงานกันได้เลยที่บ้านระเบียงขาว .com หรือระเบียงขาว .com ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ